ครับถ่านอัดแท่งอุดรธานีนะครับวันนี้เดี๋ยวจะให้ดูระบบห้องอบของผมนะเป็นระบบง่ายๆเลยเพราะว่ามีหลายคนถามเข้ามาเยอะด้วยนะฮะ ห้องอบถ่านห้องนี้สร้างมาแล้วกว่า2 ปีแล้วนะครับแต่ว่าหยุดใช้งานไปเกือบปีเลย นะครับ ตอนนี้สังเกตว่าห้องจะโล่งครับเพราะว่าผมเพิ่งเอาจอมปลวกตัวนี้ออกไปว่าไม่ได้ใช้งานนานจอมปลวกขึ้นตอนฝนตกครับ2จอมเลยฝั่งนี้ด้วยเอาออกไปแล้วก็สวมวิญญาณหมอปลาเรียบร้อยครับผมแย่เลยทีเดียวเหนื่อย ห้องจะโล่งเพราะว่าผมเอาชั้นตากทั้งหมดออกไปแล้วนะครับเพราะว่าผมจะทำเป็นชั้นตากแบบใหม่ก็คือทำให้มัน มี ใส่ถ่านได้เยอะกว่าเดิมนั่นเอง แต่ก่อนผมใช้เตาตั้งข้างนอกแล้วก็ดูดลมร้อนเข้ามานะครับปรากฏว่ามันเปลือง ค่อนข้างเปลืองฟืนค่อนข้างเยอะ จากนั้นก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งแนะนำผมให้เอาเตามาวางตรงนี้ แทนจะได้ไม่เปลืองแล้วก็ประหยัดขึ้นเยอะเลย แต่ปัญหาคือความร้อนค่อนข้างอยู่สูงครับอยู่ประมาณครึ่งห้องขึ้นไปถึงจะมีความร้อนข้างล่างก็คือมีแค่อุ่นๆเล็กๆน้อยๆไม่สามารถทำให้ถ่านแห้งได้ก็คือตากแดดดีกว่านั่นเอง ก็คิดอยู่ราวๆครึ่งปีครับสุดท้ายก็เอาพัดลมมาติดตรงนี้ เอาลมเข้ามา พอลมเข้ามาปุ๊บก็จะดันความร้อนด้านบนลงล่างทีนี้ความร้อนก็จะไปทั่วห้องนะฮะ พอความร้อนไปทั่วห้องปุ๊บถ่านก็จะโดนความร้อนไปทั้งหมดแล้วก็โดนลมด้วยทำให้ถ่านแห้งไวแล้วก็ความชื้นจะโดนไล่ออกตรงท่อตรงนั้นนะครับผม พัดลมทำจากอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าขอให้เป็นใบเหล็กนะฮะไม่แนะนำเป็นสแตนเป็นพลาสติกนะฮะเพราะว่ามันห้องอบมีความร้อนอาจทำให้ละลายได้ เตาตรงนี้ก็เป็นถัง200 ลิตรผมนำมาตัดนะฮะโอ้รู้สึกแสบตาและแสบจมูกมากตรงนี้มีลมตีเข้ามาตลอด ถัง200 ลิตรมาตัดเป็นถังอย่างนี้นะครับแล้วก็วางตรงกลางห้องเลยแต่ว่าอย่าให้ใกล้ถ่านมากแล้วก็อย่าให้ถ่านเยอะมากเกินไปนะครับเพราะว่า เดี๋ยวไฟมันจะโดนถ่านที่เราตากไว้มันจะได้ติดไฟได้อันตรายไฟไหม้ ของผมจะใช้พัดลมแอร์นะฮะไปซื้อพัดลมแอร์มือสองเข้ามาแล้วก็เอามาติดตรงนี้เลย จะเป็นใบเหล็กนะฮะค่อนข้างดีเลย ผมแย่ครับผมแย่แสบตามากเลยเข้าไปเมื่อกี้ทั้งฝุ่นทั้งลมทั้งไอร้อน ก็พื้นฐานก็จะประมาณนี้นะฮะถ้าใครสนใจอยากเข้ามาดู แนวทางก็คือผมทำให้การสิ้นเปลืองกลายเป็นเรื่องประหยัดไปทั้งหมดแล้วนะฮะเพราะว่าผมเจ็บมาเยอะเลยก็คือไม่อยาก ก็คือแก้ปัญหาไปเยอะฮะเอาง่ายๆก็คือถ้าใครเข้ามาปุ๊บก็คือจบปัญหาง่ายๆให้ง่ายๆเลย ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองทำแบบอื่นก็คือแบบนี้มันใช้งานได้จริงนะครับเพราะว่าผมเคยใช้งานมากว่าครึ่งปีแล้วแต่ว่าหยุดใช้งานไปสักพักเพราะมีปัญหาอยู่แต่ไม่ใช่ปัญหาเกี่ยวกับห้องอบหรอก สำหรับใครที่อยากเรียนรู้งานก็เข้ามาที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับบ้านหนองโนอำเภอกุดจับแล้วก็ติดต่อเข้ามาผมได้เลยที่ถ่านอัดแท่งอุดรธานีทั้งเพจแล้วก็เฟซส่วนตัวนะครับผม แล้วก็สามารถติดต่อเอาทางนั้นแหละทางเฟซนั่นแหละง่ายสุดละ วันนี้ก็จะเป็นการลองระบบทั้งวันนะครับ ผมจะไล่ความชื้นไล่อะไรไล่อะไรไม่รู้ที่มันอยู่ในเนี้ย ทั้งสัตว์ทั้งผีทั้งวิญญาณนั่นแหละเอาความร้อนไล่มันออกก่อน ขอบคุณมากครับผม